อัญญา หลับตาไหม ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กโอ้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  นี่พี่ตายเห็นพี่ตายไหม โอ้ ตายโดนเลย อัญญา ตึ้ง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  เขาว่าหนู กินนมเยอะใช่ไหมวันนี้ กินไปตั้ง6 ออนเนี่ยใช่ไหมคะ ดูค้างดิดูค้างสิ ดูค้างสิคะ อัญญาตดปะเนี่ย ถึงใครตดถึงใครตด ถึงใครกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง พี่ตายมาแล้วพี่ตายมาแล้วค่ะอัญญาพี่ตายจุ๊บทีหนึ่งได้ไหมจุ๊บ ตายจุ๊บอัญญาทีหนึ่งจุ๊บ พี่ตายมาหาค่ะ พี่ต่ายของอัญญานี่ไง <laughs> ตัวนี้ก็ทำได้ อันนี้ก็แป้นได้ ตัวนี้ได้ไหม ได้ไหมกา ดึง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  ดึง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  ทำอะไรอยู่ ทำไมเงียบไป